ค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะช่วงหน้าแล้งนี่สิมีน้ำจังสิบ่ค่ะอาจารย์ ช่วงหน้าแล้งสิมีน้ำบ่ค่ะ
ปกติ น้ำจะไหลตลอดปีแต่จะค่อยลงกว่านี้
โอ้ค่ะ
อันนี้เอาไปอีกพูดไปจุดให้ปู่หน่อย
ค่ะ สาธุ
เอาทั้งสองคน
นะคะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะผู้ใดอยากมาขอโชคขอการงานการเงินเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะสององค์เกี่ยวเนาะค่ะหน้าเกี้ยวเนาะค่ะข้างบนหันสิทางด้านโชคลาภเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะผู้ใดอยากได้โชคได้มานกะมาขอกับปู่กับย่าได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเดินทางมากราบพระอาจารย์ได้เด้อค่ะ สำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะอยากได้ที่อยู่
อันนี้เพิ่นกำลังสร้างการงาน
ค่ะทางนี้ก็เก้าเสียนเนาะค่ะพี่น้องเนาะปู่ปู่ศรีสุโธบ่ค่ะอาจารย์
ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรา
อ๋อปู่องค์ดำแสนสิริจันทาเด้อค่ะพี่น้องเด้อปู่องค์ดำแสนสิริจันทาเนาะค่ะทาง ค่ะอันนี้ทางด้านการงานค่ะพี่น้องค่ะ นี่เขาเจ้ามาบ่นขายที่บ่ค่ะพระอาจารย์
แม่น
โอ้
สำเร็จไปแล้ว
โอ้อันนี้สำเร็จไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อบนขายที่เนาะค่ะพี่น้องเนาะสำเร็จไปแล้วค่ะพระอาจารย์
เก้าล้าน
เก้าล้าน
เก้าล้านค่ะพี่น้องค่ะบนเก้าล้านขายเก้าล้านสำเร็จไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำเร็จไปแล้วเนาะ ก็มีคำหมากคำพูค่ะใครเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ มาขอพรได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะสงบเงียบค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ
แม่นเลขของไทยยังมัน ก็จุด
พระเจ้าจุดเมื่อใดพระอาจารย์
เลขหวยไทย
หวยไทย
ถ้าเขาถูกอยู่ได้หาหกศูนย์
อ๋อหกศูนย์ศูนย์หกอ๋อเขาเจ้ามาของวดที่แล้วแม่นบ่ค่ะอาจารย์
แม่น
โอ้ค่ะ
มันเห็นละ
ที่มาของหกศูนย์ศูนย์หกพระอาจารย์เพิ่นว่าเขาเจ้ามาขอได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเอาเฮาอยากได้ก็มาลองขอเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะพอได้มาเฮ็ดมาสร้างเนาะค่ะ มาอธิษฐานเนาะค่ะขอให้มีโชคมี
อ๋อหมดเลย
เงินมีทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้เงินไหลกล่องทองไหลมาเนาะค่ะให้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือไว้สร้างบารมีนะคะพี่น้องเด้อค่ะ มาขอพร อาจารย์ว่าน้ำเป็นน้ำแบ่งแบ่งสามสายค่ะพี่น้องค่ะ แบ่งสามสาย อาจารย์ว่าน้ำสิบ่แห้งนะคะพี่น้องเด้อสิเป็นสายน้ำไม่แห้งเนาะค่ะแต่ก็สิไหลไหลคอยกว่านี้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเป็นหน้าแล้งเนาะ
ไหลลงไปร่วมกัน บึงโขงหลง
โอ้ไหลลงไปบึงโขงหลงเด้อพี่น้องค่ะ ไหลลงไปบึงโขงหลงเลยค่ะ ทางนี้ก็เป็นแม่ธรณี
ถ้า ถ้าตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกว่าที่นี่เป็นปากบึง
เป็นยังก็ค่ะพระอาจารย์
เป็นปากบึง
ปากบึงเนาะค่ะพระอาจารย์เนาะ
คือน้ำไหลจากที่นี่ลงไปรวมที่บึงโขงหลง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าข้างบนนี้เป็นตาน้ำ
ค่ะ
น้ำจะไหลอยู่ทั้งปี
ค่ะอ๋อตาน้ำสิอยู่ข้างบนเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ค่ะ
แต่หน้าแล้งนี่จะไหลค่อยกว่านี้อยู่แต่จะซึมนะ
ค่ะ ค่ะ
จะซึมแบบ เป็น สายน้ำ
อืม
ค่อยๆอยู่ตลอดทั้งปี
ค่ะ อืมค่ะ เบิ่งแล้วก็เป็นเหมาะกับเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมคือจั่งพระอาจารย์ว่าเนาะแต่ถ้าผู้ใดปฏิบัติ บ่ได้ก็คือส่วนมากอยู่บ่ได้เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แม่นต้องไป
ค่ะ
กุฏิกุฏิทางในน่ะ บริขารผ้าน่ะยังอยู่อยู่
ค่ะ
ไปแบบว่าเอาบริขารเลย
ค่ะ ให้ว่า
มีผ้ามาผักน้ำ
ค่ะ
ไว้นี่ โดนโดนนี่ยังบ่บ่รู้ตัวไปยังมื้อคืนเลยบ่เอาฮอดบริขาร
ค่ะ
บาดผ้ายังทิ่มอยู่กุฏิ
อืมให้ว่าถิ่มฮอดจะกี่วันว่าเท่าไปเนาะอาจารย์เนาะ
แม่ ไปแต่ตัวเลย
ไปแต่ตัว
ตกใจหยังบ่
ค่ะโอ้ค่ะทางในก็สิมีกุฏิพระ อยู่แม่นบ่
กุฏิพระสามหลังข้างใน
โอ้ค่ะ
จะเป็นดานดานหิน
ค่ะ
แล้วก็สร้างกุฏิไว้บนดานหิน
ค่ะ อืมค่ะ อ๋อ ค่ะสำหรับองค์เอ่อเขาเจ้ามาบนขายที่เนาะอาจารย์เนาะส่วนมากเพิ่นเขาเจ้าเห็นอยู่หั่นก็มีแต่ผลไม้กับไข่แม่นบ่ค่ะอาจารย์
ปูเพิ่นมักไข่ดิบ
ไข่ดิบ
เก้าฟอง
ไข่ดิบเก้าฟอง
แค่นั้นแหละสิ่งที่ท่านอยากได้
ค่ะ ค่ะ
นอกนั้นก็แล้วแต่ จะหามาให้ท่าน
ค่ะ
แต่จำเป็นที่สุดคือท่านชอบไข่ไก่ไข่ดิบเก้าฟอง
ไข่ดิบเก้าฟองเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
เออ สิ่งที่ท่าน ชอบ
ค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วเก้าล้านเนาะอาจารย์เนาะได้ขายเป็นที่เรียบร้อย
ได้ขายเป็นที่เรียบร้อย
เห็นว่าเขาเจ้ามาจุดธูปก็หมานอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ขอหวยก็ได้แล้วก็มาออกหวยลาวเมื่อคืนนี่เดีย
ค่ะ <laughs> โอ้แสดงว่าปู่กับย่าเพิ่นก็อยากช่วยลูกช่วยหลานเนาะอาจารย์เนาะ
เพิ่นใจดีมีเมตตา
ค่ะ
คือ ใครมาขอก็เมตตาทุกคน
ค่ะ
และต้องต้องกลับมาไหว้ท่านนะ
ค่ะ ถ้าได้ใช่ไหม
ถ้าได้แล้วต้องกลับมาไหว้
ค่ะ
ถ้าไม่มาคุณโดนไปตาม
ค่ะ
หลายไล่แล้ว
ค่ะ
ถือปูญาไปตาม
ค่ะ
เพราะว่าได้แล้วโบมา
ได้แล้วเสยพอเท่าไปเนาะ
<laughs> ได้แล้วเสยเพิ่นไปตาม
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมาไหว้เพิ่นมาขอขมาเพิ่น
ค่ะ ก็คือว่าคนเฮาก็ต้องรักษาสัจจะรักษาคำเว้าเนาะอาจารย์เนาะ
แมน ปู่ย่าพญานาคทุกสถานที่ทุกองค์ท่านรักษาสัจจะ
ค่ะ
แล้วก็สอนให้ลูกหลานทุกคนรู้จักรักษาสัจจะด้วย
ค่ะ ค่ะสำหรับองค์องค์คู่นี้องค์คู่นี้ก็คือความรักเนาะอาจารย์เนาะ
พญางูคู่นี้
ค่ะ
จะให้เกี่ยวกับความรัก
ค่ะ
เกี่ยวกับวัยรุ่นหรือคนที่ยังไม่มีครอบครัว
ค่ะ
ถ้ามาขอก็จะขอเป็นเกี่ยวกับความรัก
อืมค่ะ
เป็นเป็นพญางูเกี้ยว
อืม ค่ะอ๋อถ้าวัยรุ่น
ก่อนก่อนที่จะเป็นพญานาคคุณต้องเป็นพญางูก่อน <laughs> ประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บารมีสูงขึ้นก็จะกลายเป็นพญานาค
อ๋อค่ะอันนั้นก็คือ
ตามตำนาน
ค่ะตามตำนานก็คือถ้าบารมีสูงขึ้นไปก็จะเป็น
จะกลายเป็นพญานาค
ก็จะกลายเป็นพญานาค
เออเป็นเป็นรูปลักษณ์อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือเป็นพญาแล้ว
ค่ะ
ไม่ใช่งูธรรมดา
ค่ะ
ว่าเกิดหงอนเกิดเกล็ด
ค่ะ
ในรูปแบบที่แบบไม่เหมือนงูธรรมดาแล้ว
ค่ะ
อันนี้คือเป็นพญาแล้วเป็นเป็นใหญ่ในในงูทั้งหลาย
ค่ะ
ลักษณะนี้
อืม
ต่อไปบำเพ็ญขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆก็จะกลายเป็น
อืม
พญานาค
ค่ะสำหรับสององค์นั้นก็คือด้านโชคลาภเนาะอาจารย์เนาะ
สององค์นี้ท่านจะให้เกี่ยวกับโชคลาภเกี่ยวกับหวย
ค่ะ
<laughs> ท่านชอบ
ค่ะ
ถ้าถ้าขอหวยต้องหันไปหาท่านอย่างนี้
โอ้ อ๋อค่ะ
ถ้าขอการงานขอให้ขายที่ขอให้มีงานก็ต้องหันหน้าไปหาท่านปู่องค์ดำ
ค่ะ ค่ะอ๋อค่ะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบุญค่ะพี่น้องค่ะได้ความรู้จากพระอาจารย์เพิ่นเฮาผู้ที่บ่รู้ก็สิได้รู้เนาะค่ะพี่น้องเนาะว่าเฮาสามารถสิขอองค์ปู่องค์ย่าบ่ว่าสิด้านความรักการงานการเงินเนาะค่ะด้านโชคลาภนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะสำคัญเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เราต้องขอให้ถูกไง
ค่ะ
ว่าแต่ละแต่ละองค์ปู่แต่ละสถานที่ท่านให้ในด้านไหน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราจะขอท่านไปหมดทุกอย่างไม่ใช่
อืมค่ะพระอาจารย์
บางบางตนบางองค์ก็สร้างบารมีมาในด้านความรัก
ค่ะ
บางที่ก็สร้างบารมีในด้านการงาน
ค่ะ
การเงินบางที่ก็สร้างบารมีมาเกี่ยวกับการให้โชค
ค่ะ
เราต้องเราต้องรู้จักท่าน
ค่ะ
แล้วก็จะขอขอให้ท่านเมตตาถูกถูกกับสิ่งที่เราปรารถนา
ค่ะ
และเราจะได้สมกับที่เราตั้งใจ
ค่ะ โอ้ค่ะพี่น้อง
น้ำนี่ลึกด้วยเนี่ย
อืม
เห็นแบบนี้นะ
ค่ะ
เพราะน้ำมันจะไหลตกลงมาใน
อืม
ข้างใต้มันจะมีถ้ำเล็กๆอยู่ใต้
ค่ะ อ๋ออยู่ใต้โขดหินนี่เนาะพระอาจารย์อยู่ใต้หินเนี่ย
เนี่ย อยู่ใต้โขดหินจะมีถ้ำเล็กๆ
ค่ะ
มันคล้ายๆแบบไอ้น้ำกัดเซาะนั่นแหละ
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นถ้ำเข้าไป
ค่ะ
น้ำตอนนี้ลึกประมาณสามเมตร
โอ้ เดี๋ยวเบิ่งนี่คือจังซ่องสิบ่ฮอดเนาะพระอาจารย์เนาะ
แมน
ค่ะ
ตรงนั้นแล้วมันสามเมตรเลยแล้วนะ
ค่ะโอ
เพราะน้ำมันไหลตกลงทางทางทางนั้นไป
้ ค่ะ อืม
ลูกหลานปู่ที่เขาสื่อได้เขาบอกว่าห้ามเอาเท้า
อืม
ลงไปแกว่งเล่น <laughs> ท่านหวง
ค่ะโอ้ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าล้างหน้าล้างตา
อืม
นี่ได้แต่ห้ามเอาเท้าลงไป
ค่ะ อืมผู้ข้าก็จะ ตบหัวจักหน่อยก่อนเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะอาจารย์เนาะ
แมน <laughs> สาธุ
อ๋อสาธุสาธุเด้อปู่ย่าเด้อให้สุขภาพแข็งแรง
อะไรที่ไม่ดี ให้ล้างออกให้ไหลออก ให้รับสิ่งที่เป็นสิริมงคลเข้าตัว ให้มีโชคมีลาภ สถานที่ที่เป็นน้ำไหล น้ำไม่นิ่ง ตามตำนานเขาจะบอกว่า